วันนี้เห็นชัดมากค่ะ
เห็นชัดมากก็คือมากเลยใช่ไหมตัวเลขตัวเลขมันจะคม
คมค่ะ
อ่าตัวคมอันที่มันเบลอๆนิดๆคือมันหายไปแล้วนะ
จ้ะ
บนเส้นดำได้เป็นบางตัวไหมคะ
ได้ค่ะเจ็ดสองแปดสี่เจ็ด เก้าสามค่ะ
คือไม่ต้องเพ่งแล้วเนาะ ที่เจ็บตาข้าง ขอโทษนะ ข้างซ้ายหนูมองไม่เห็นตรงไหนคะ
ที่ข้างซ้ายตาหนูเหมือนมันเขาเรียกว่าตาอะไรนะตาเอียงอะค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่ขอเช็คก่อนเนาะ
และ มันไม่เห็นเลยอะค่ะ
มันไม่เห็นเลยเนาะสองข้อสามก็ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นเลยค่ะ
เป็นตั้งแต่ทีแรกเลยไหม
มันเป็นตั้งแต่ ประสบอุบัติเหตุอะค่ะ
อ๋อ นานหรือยังคะ
เป็นสิบกว่าปีอะยี่สิบปีอะ
จากที่ประสบอุบัติเหตุจากนั้นมาก็คือมองไม่ไม่ชัด
ใช่ ใช่
แล้วก็เบลอมาตลอดนะใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าถ้าอย่างนี้สองเก้าสามคือมันไม่ได้เลยใช่ไหม
มันเหมือนมันมองรู้แต่ว่า
ดีกว่าตาขวา
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ทีนี้ สายตาคือมันห่างกันอ่ะหมายถึงว่าข้างซ้ายคือมันประสบอุบัติเหตุ การมองภาพมันใส่ให้มันไม่ดีขึ้นแต่ว่าถ้าใส่เป็นกรองแสงมันก็จะช่วยตัดแสงได้ดี
ค่ะ
แต่ถ้าการคมมองภาพมันไม่คมชัดอยู่แล้วเราเอาตาขวามองเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ตาขวาเราอะมันมีปัญหาทั้งสั้นทั้งเอียง มันก็เลยกลายเป็นว่าตาซ้ายเราอะมองไม่ชัดอยู่แล้ว พอให้ตาข้างขวามันสั้นมันเอียงปุ๊บกลายเป็นการมองภาพมันจะเบลอ มันจะซ้อนมาทำให้เวียนหัวปวดหัวนะคะแต่ถ้าใส่เข้าไปเนี้ยถ้าคอมฟอร์ตสองข้างเนี้ยมองได้เนาะ ทีนี้น้องลุกขึ้นเดินนิดนึงริ้วรอยจะเห็นเป็นบ่อไหมวูบวาบไหม
ไม่ไม่